สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้นะคะลิสาจะมาอัปเดตสภาพสวนนะคะ ต้นหญ้าเต็มเลย แต่อันนี้อาสาเงานะคะ ยังดอกอยู่เรื่อยๆนะคะ อากาศตอนนี้เย็นมาก เย็นไวมากเลย อันนี้นะคะลิสาก็เก็บฟักเขียวนะคะ เป็นผักสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็มีอย่างละนิดละหน่อยเก็บมา ถ่ายคลิปไว้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ ไม่ได้ลงให้แล้วอันใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวต้องเอามาแช่น้ำนะคะ อันนี้เป็นฟักเขียวนะคะ ที่ญี่ปุ่นมันจะเป็นลูกเล็กๆ จริงๆมันจะมีพันธุ์ใหญ่ๆด้วยนะคะ ตอนนี้อลิสาก็ทำทรายนะคะ อันนี้เป็นหินเนาะ ถมตรงที่หน้าบ้านนะคะ ข้างบ้าน ก็ทำทางเดินใหม่ ยังไม่เสร็จนะคะ ทำเองหมดเลย แล้วก็วันนี้ก็มีเกี่ยวข้าวนะคะ แต่ว่าใช้รถ รถเกี่ยวนะคะ คนไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไร นะคะ ต้นข้าวสูงมากเลย สวยมาก ปีนี้ไวเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ แต่ว่าพอเราเกี่ยวข้าว กาก็เยอะมากเลย เพราะว่าเขามาหาอาหารนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสภาพในสวนกัน งานเยอะมากเลยค่ะ อันนี้จะไปขุดข่านะคะ ฟึบ เมื่อคืนปิ้งย่างกัน ตรงนี้เราจะทำเป็นปิ้งย่างนะคะ เดี๋ยวจะลองทำโต๊ะหินอ่อนดูนะคะ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า แต่คงต้องใช้เวลา อันนี้คือผักในกระถางนะคะ หนอนมากิน หนอนมากินใบมะกรูดหนูอีกแล้วนะคะ พอมันจะขึ้นจะขึ้นมันก็มากินนะคะ ถ้าไม่ปลูกในบ้านมันก็จะไม่รอดนะ เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยค่ะ เนี่ย ต้องมาเด็ดเขาทิ้งทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ แต่อีกสักแป๊บนึงมันหนาวมันคงไม่มาแล้ว แต่ว่าใบมะกรูดเรามันหนาวมันก็จะตายนะคะ มันทนหนาวไม่ได้นะคะ มัน มันหนาวมาก แต่คงไม่เก็บเข้าบ้านนะคะ ถ้าไม่ ไม่รอดก็คือทิ้ง เพราะว่าในบ้านเต็มแล้วนะคะ เหนื่อยมาก อันนี้เป็นกระชายนะคะ แต่ยังวันนั้นขุดดูมันยังไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดอีก ที่ต้นใหญ่ๆที่เคยไปลงคลิปไว้ ตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้ เพราะว่ามันโดนหนอนกินนะคะ แล้วก็อลิสาก็เก็บตัดมันไปกินด้วย มันก็เลยไม่ใหญ่ มันอยู่ในกระถางเนาะ ก็มีโหระพากะเพราเล็กน้อยไว้กิน อันนั้นก็เป็นกะเพรานะคะ กระชาย อันนี้เป็นพลาสติกดำนะคะ เราต้องมาตากให้เขาแห้งก่อน ก็ ให้ดู ต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วยนะคะ เสียดายจังเลย เขาจะอยู่กับเราอีกสักเดือนหนึ่งถึงหรือเปล่า เพราะว่า อากาศมันลดลงอย่างไวนะคะ แต่มันไม่ตายนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเอาฟางข้าวเนี่ยมาหุ้มให้เขาเนาะ แล้วก็ปีหน้าเขาก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะขึ้นเอง อันนี้พี่พี่ที่พี่หน่อยเขาให้มาสามต้น แต่ว่ามันรอดสองต้น แต่ว่าโชคดีมากนี่มันมีหน่อเพิ่มมาสองต้นนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวอีกอนาคตเราก็จะมีต้นกล้วยที่แบบอยู่ตรงนี้เยอะแยะ แล้วก็จะมีมะกรูดอีกต้นหนึ่ง ดูหนอนกินใบหมดเลย ไม่เหลือใบเลยทุกคน อันนั้นเป็นอ่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ ก็ นี่ทุกคนอย่าตกใจนะ จะหันให้ดูโล่งจ้งเลย นี่ปัจจุบันนะคะ วันนี้วันที่อะไรอะวันที่ยี่สิบสามไหม เอ๊ะไม่ใช่ยี่สิบสี่ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ดูสวนนะคะพริก เอ่อวันที่ยี่สิบสามอ่ะวันที่ยี่สิบสอง Arisa ก็ทำการรื้อสวนหมดเลยนะคะ รื้อสวนหมดเลย แล้วตรงนี้ก็จะเดี๋ยวจะทำแปลงที่เรา เอาเศษผักอะค่ะมาไว้เนี่ย ก็ได้ดินเนี่ยเห็นไหมคะ เราก็ได้สารอาหารมา ตรงนี้ Arisa จะ หว่านผักหน้าหนาวนะคะ ผักสลัดเนาะ แล้วก็จะต้องทำ ทำอย่างนี้เขาทุกวันนะคะ เนี่ยพวกมะเขือพวกพริกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เห็นไหมคะ ตรงนี้มีช้อนติดมาด้วย มีหญ้าเราให้เขาเหี่ยวแล้วก็มาทำปุ๋ย ก็ที่เหลือก็มีตะไคร้เพราะมันอยู่ใน แถบที่ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าคุณพ่อนะคะ พอถึงเวลาปุ๊บเขาอยากใช้รถไถทำความสะอาดสวนนะคะ นั่นแหละก็เลยต้องรีบนะคะ รีบ ถอนรีบรื้อเหลือต้นมะละกอ หนึ่งต้นอยู่ตรงกลางก็โดนบ่นค่ะ ว่าทำไมปลูกไม่คิด เอาให้มันเกะกะอะไรเงี้ยค่ะ มันทำความสะอาดไม่ได้อะไรเงี้ย เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลองขุดมาไว้ตรงนี้ดูนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวจะลองขุดมาไว้ขี้เกียจมีปัญหานะคะ ตัดปัญหาไม่ต้อง ทะเลาะกัน อันนี้ก็เป็นพริกที่ปลูกเล่นๆนะคะ แต่ไม่ได้กินเลยนะ มีแต่หนอนกินเห็นไหมคะหนอนเนี่ยกำลังกินเลยนั่นน่ะ นี่ คนปลูกไม่ได้กิน คนที่กินนี่ไม่ใช่คนนะหนอนกินนะคะ ก็มีตะไคร้หนึ่งที่เราปลูกนะคะหนึ่งต้นก็ออกมาเยอะแยะเลย ปลูกไว้ดู ไม่กล้ากินมีอยู่ต้นเดียว <laughs> ตอนนี้จะมาขุดข่านะคะ ขุดข่าจะย้ายที่ แล้วก็ จะย้ายที่เขาแล้วก็จะขุดไปทำต้มยำนะคะ ยังไม่ออกดอกเลย เห็นของของใครของพี่หน่อยออกออกดอกแล้วนะของไอ้ไซยังไม่ออกเลย เนี่ยไอซาก็รื้อหมดเลยนะคะรื้อแบบทั้งสวนเลย พริกเพิกก็กำลังจะแดงนะ ก็ฟันทิ้งหมดเลยค่ะ โมโห <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบัวหิมะ <coughs> แต่คิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาเขา แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องขุดนะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็เกลี้ยงเลยทั้งสวน ปีหน้าสาก็จะไม่ปลูกผักขายแล้วนะทุกคน เพราะว่า แค่ปลูกกิน มันไม่มีเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ทุกปีทุกปีนะคะ แล้วสาก็จะปลูกแค่เนี้ยค่ะ มุมเนี้ย มุมของตัวเอง แค่ตรงเนี้ยค่ะ ทำแปลงตรงเนี้ย ปลูกอย่างละนิดละหน่อย ไม่ต้องไปเกะกะอะไรเงี้ย จริงๆก็ที่เคยเล่าให้ทุกคนฟังมันก็เป็นที่ของเราซื้อเอง แต่ว่า คุณพ่อเขาก็เอาที่เขาไปให้คนอื่นเช่าเนาะ <laughs> แล้วก็มาใช้ที่เรา แต่ว่าเราไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรตามอำเภอใจ อยากปลูกต้นไม้ก็ปลูกไม่ได้ จะปลูกอะไรก็ต้องเป็นผักที่มันอะไรนะ ปลูกแป๊บเดียวอะนั่นแหละ เราก็ต้องถอนทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร ลูกเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าคิดอะไรนะคะ ช่างมันเถอะทุกคน ไม่มีใครอยู่ถึงร้อยแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ถูกใจเรานะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องไปแก้ที่เขาแก้ที่เรา แล้วก็ปัญหามันก็จะจบ นี่มีมะละกอทุกคนน่าจะไม่ได้กินหรอก ลูกยังเล็กอยู่เลยหวยพึ่งพึ่งพึ่งมาเริ่มเลยทุกคน น่าจะไม่ได้กิน แต่เดี๋ยวจะขุดแล้วก็ลองลองย้ายนะคะ แต่พูดถึงอะไม่เป็นไรหรอก เอาทิ้งก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยซื้อใหม่ แต่ว่าตอนนี้กำลังสวยเลยทุกคน ทำใจไม่ลง แต่บางสิ่งบางอย่างเนาะ เราก็ต้องตัดใจ แล้วก็ตัดให้ได้ จะได้ไม่มีปัญหา ปลูกอะไรนะคะ เขาก็บอก เขาก็จะถามอย่างนั่นแหละ มีต้นหญ้าขึ้นก็ไม่ได้นะทุกคนเนี่ย หญ้าขึ้นอย่างเงี้ย เขาก็จะหงุดหงิด เขาก็เห็นแล้วเขาก็หงุดหงิด เออ แต่เราก็ทำงานเนาะ เราก็ทำงานก็เลยทำให้คน คนที่อยู่บ้านเนี่ยว้าวุ่นเลยนะคะ เราทำงานเราก็ไม่มีเวลาดูแลสวนเต็มที่ แต่คนดูนี่ว้าวุ่น ทำไมเราไม่ทำนะคะ ก็ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าเนาะทุกวันอะกว่าจะได้นอนก็สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน กับชีวิตประจำวันทำงานดูแลลูกทำอาหารทำสวน บางคืนบางวันก็นั่งเด็ดพริกจนถึงตีสามตีสี่เงี้ยต้องส่งลูกค้า เราก็ทำเต็มที่แล้วนะทุกคน เราทำหน้าที่ของเราแล้วว่า เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วแหละ อืม แต่ว่ามันก็ไม่ถูกใจใครบางคนก็ยังเห็นว่าเราไม่ทำอะไร ก็เลย ช่างมันเถอะ มันเป็นความคิดของเขา แต่เรายังการกระทำของเราก็ยังทำอยู่ เรารู้อยู่แก่ใจเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็เอามาอัปเดตสภาพในสวน แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยว คลิปที่ถ่ายถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวจะรวมเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศในหนึ่งปีเนาะ แต่เสียดายอะไม่ได้ถ่ายตอนที่เขากำลังแบบว่าปลูกข้าว คิดว่าไปทำงานก็เลยไม่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาขุดมันกันนะคะ